เรื่อง
เรื่องของเทวดานางฟ้า
น้องชมพู่ อ่าน้องชมพู่
นะ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า
อืมอืมอืม
ผมเนี่ยนะเอาผมผมให้ฟังคลิปเสียงสั้นๆก็ได้
ครับ อืม ครับเมื่อในอดีตใช่ไหม
ว่า ในอดีตเนี่ยว่า
เอ่อเมื่อประมาณ
ตั้งแต่มกรา
อ่าปีพศ
ปีสองห้าหกสี่ใช่ไหมไม่ใช่
เอออัจ
นะ
อัจฉริยะเคยพูดว่า
ผมเคยบอกแล้วว่าจะมีการออกหมายจับเทวดากับนางฟ้า
เออซึ่งเป็นจะเป็นผู้ต้องหาสองคน
อ่าเป็นผู้ต้องหาสองคนนะแต่ผมอย่างที่ผมบอกครับว่า
อื ม ครับ
ประเด็นของผมเนี่ย
อืม
มีแต่คนด่าผมนะ
ครับไม่มีใครเชื่อ
ไม่มีใครเชื่อ
แล้วก็โดนโจมตี
นะ โดนโจมตีโดนดิสเครดิตด่าสารพัดสารเพ
อืม ครับอืมครับ
นะแล้ววันนี้เป็นไงล่ะครับ
อืม
จริงไหมเทวดานางฟ้าเห็นไหมแต่สิ่งที่ผมจะบอกนะครับว่า
อืม อืม อืม
เหตุผลที่อัยการเนี่ยมีการให้ดำเนินคดีกับนะ
ครับ
อ่า
สั่งให้แจ้งข้อหาเพิ่ม
ให้แจ้งข้อหาเพิ่มเนี่ยนะเป็นเพราะว่าเส้นผมของผู้ต้องหาคนเนี้ย
อืม อืม
ไปตกอยู่ที่กางเกงของน้องชมพู่
อืม
ซึ่งเป็นคำถามที่ผมตั้งคำถามกับ ตำรวจหลายนาย
อืม ครับ
ว่าทำไมถึงไม่ออกหมายจับ
ครับตั้งแต่แรกอืม
เพราะว่าตั้งแต่แรกเพราะว่าจริงๆเนี่ยกางเกงน้องชมพู่เนี่ยมีเส้นผมใยเนี่ย
อืม อืม
อยู่บนเขา
อืม
แล้วถ้าคุณไม่เกี่ยวข้อง
อืม
เส้นผมของคุณจะไปอยู่บนเขาได้ยังไง
นั่นแหละสิ
อ่าเห็นไหมเพราะคุณไม่เคยขึ้นเขาอะ
อืม ครับ
แล้วเส้นผมคุณจะไปอยู่บนเขายังไง
อันนี้หมายถึงป้าแตนใช่ไหม
อ่าป้าแตนนี่แหละเส้นผมเขาอะไปอยู่บน
ครับ อืมอันนี้อันนี้เป็นคำถาม
อ่าเป็นคำถามเลยว่า
อืม
วันนี้คุณต้องไปตอบพนักงานสอบสวนให้ได้ว่าเส้นผมของคุณเนี่ย
อืม
นะเส้นผมนะครับ
อืม
ไม่ใช่เส้นไม่ใช่เส้นอย่างอื่น
ครับ
นะไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะเส้นผม
อืมอืม
ไปตกอยู่ในกางเกงชมพู่บนเขาได้ยังไง
เออกับตัวศพ
ซึ่งซึ่งกางเกงชมพู่เนี่ย
อืม
แยกเอาไว้ตรงโขดหินนะ
ครับ
ไม่ได้อยู่ที่ศพนะ
อ๋อ
อ่าแยกออกมาเป็นกองต่างหากแล้วเส้นผมคุณไปอยู่ที่กางเกงชมพู่ได้ยังไง
อืม
เป็นสิ่งที่เราเนี่ยลงไปสืบสวนสอบสวนเมื่อ หลายเดือนก่อน
ครับ
ก่อนที่จะมีการยืนยืนยันว่าจะมีการออกหมายจับเทวดานางฟ้า
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยนะครับว่า
อืม
นะไอ้ส่วนไอ้เทวดาเนี่ยไม่ต้องพูดนะ
อืม
ไม่รอดอยู่แล้วนะแล้วก็นางฟ้าเนี่ยจริงๆต้องโดนก่อนแล้ว
ครับ อืม ครับ
อันนี้คือต้องขอบคุณนะ
อืม
ท่านอัยการนะครับจังหวัดมุกดาหารซึ่งผมบอกแล้วอาจารย์
อืม ครับ
มัน มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะซื้อสำนวนได้นะ
อืมอืม
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า เราทราบมาว่ามันมีการดีลลับกันว่า
อืม
จะมีสอง option
อ๋อ
สอง option
ออปออ option แรกเออ
option แรกคือ
โม้ไง
โม้หน่อย
โม้ว่า
โม้ว่า
ไม่ถึงศาล
ไม่ถึงศาล
อืม
option ที่สองคือโทษหนัก
ตอนเนี้ย ไม่ option สองเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ตอนนี้ option นี่ option สามแล้ว
ไม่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 ประหาร
ไม่ประหารไม่ประหาร
แล้ว option หนึ่งก็ไม่ถึงศาล option สอง
option สาม อ่า อ่าโทษหนัก
อ่าโทษหนักเป็นเบา
อ่า
ออป option สามอ่ะ
คือตอนนี้ไม่ประหารแล้ว ดังนั้นเนี่ยถึงบอกว่า
เลย ครับ
ผมเคยบอกแล้วว่า
อืม
อย่าเชื่อทนายมาก
ครับ
นะ
อืม
ทนายนะครับไม่มีทางซื้อสำนวนอัยการได้
อืม
โดยเฉพาะคดีของน้องชมพู่เนี่ย
ครับ
ไม่มีทางหรอกที่คุณจะซื้อสำนวนได้
อืม อืม
เพราะผมเชื่อมั่นในตัวพนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหาร
ครับตำรวจเก่าด้วย
แล้วก็เชื่อมั่นอธิบดีอัยการภาคสี่
อืม อืม
คดีนี้
อืม
ท่านอัยการสูงสุดได้มีการส่งทั้งอัยการภาคสี่นะครับโดยท่านอธิบดีอัยการภาคสี่แล้วก็คณะพนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
ครับ อืม ครับ
บูรณาการในการทำสำนวนคดีนี้ด้วยกันเป็นรูปของคณะกรรมการ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยอย่าโม้มาก
อืม
ไม่มีทางซื้อสำนวนได้
อืม
แล้วผมบอกได้เลยว่า เหมือนสมัยก่อนอะไรนกเขาอะ
ครับอืม
นกเขามันขันว่าไง
อืม
กุ๊ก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 นะ
อ๋อ อ๋อคุกเนี่ยคุก
อ่าคุกนะ
แล้วเอาใหม่ดิ
อ่ากุ๊ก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 เห็นไหม
อ๋ออ๋ออ๋อหลายครั้งนี่ก็หลายปีเนี่ย
อ่ามันมันก็หลายปีไง
อ๋อ
คุกคุกกุ๊กกูเนี่ย
แต่ถ้าขันไม่หยุดนี่อะไรประหาร
แล้วขันมาอยู่ในประหารนะ
อ๋อ
อันนี้ผมบอกได้เลยว่าไปตอบให้ได้ว่าเส้นผมของคุณไปอยู่ที่กางเกงน้องชมพู่บนเขาได้ยังไง
อืม อืม อืม
ถ้าคุณไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอ่าใช่ไหม
อืม อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นคำตอบให้คุณต้องไปตอบนะให้ได้แล้วกันอันนี้คือสิ่งที่
อืม เอ๊ะโดนทั้งสองทั้งสามีภรรยานี่ก็เหนื่อยเนี่ย
ก็
แล้วใครจะดูแลครอบครัว
ราคาแพงหน่อย
ฮะ
ราคาแพงแล้วผมเตือนพยานด้วยนะครับว่า
อ๋อ อืม
ขณะนี้มีพยานนะครับสองผัวเมียคนหนึ่งคู่หนึ่งนะ
อืม อืม อืม
ที่เที่ยวไลฟ์สดโจมตีตำรวจต่างๆนานา
ครับ อืม
นะครับผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับว่า
อืม
คุณกำลังเข้าข่ายดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะแต่เราให้โอกาสคุณกลับเนื้อกลับตัว
ครับ อืม
คนหนึ่งเมียอ้วน
อืม
อ่าอีกคนหนึ่งก็พูดนะต้องการเรียกแฟนคลับ
อ๋อ
แล้วทำไมรู้ไหมอาจารย์
ครับ
หลังจากที่กลับคำเนี่ยออกมาไลฟ์สดเนี่ย
อืม อืม
โอ้โห ได้ของเต็มเลย
อืม อืม
ได้เครื่องไฟฟ้าได้อะไรเต็มหมดเลยนะ
ครับ
เรามีหลักฐานในการรวบรวมไว้ได้หมดแล้ว
ครับ
นะก็บอกเลยว่าถ้าคุณยังปากเสีย
อืม
นะยังปากที่มันพูด ใส่ร้ายตำรวจยังพูดใส่ร้ายสาวิตรี
อืม อืม
ระวังคุณจะคุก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 เหมือนกันนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้รับหมายเนี่ย
เดี๋ยวจะรับหมายนะผมบอกให้เลยว่าเดี๋ยวจะได้รับหมาย
ครับ ครับ
นะ
อืม
เหมือนกับผู้ใหญ่บ้านที่ผมดำเนินคดีไปแล้วที่ปปปในขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างปปชส่งสำนวนกลับคืนมาให้ปปปดำเนินคดี
ครับ อืม ครับ
นะในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบหนึ่งห้าเจ็ด
อืม
นะเกี่ยวกับเรื่องรู้เห็นการตัดไม้ทำลายป่าของ
ครับ
ของผู้ต้องหา
ครับ
แล้วก็กลับเพิกเฉยไม่ดำเนินการอะไรทั้งสิ้น
ครับ
แถมยังไม่เป็นจัดไอ้นี่นางรำไปอีกนะอันนี้คือผมบอกให้เลยว่าทุกเรื่องเนี่ยเรามีการดำเนินคดีทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเนี่ยนะเรื่องนี้ผมบอกได้เลยว่า
อืมอ๋อ
คนที่ด่าผม
อืม
ผมไม่โกรธนะครับเพราะคุณไม่รู้ความจริง
ครับ อืม
นะแต่บอกให้รู้เลยว่า สิ่งที่เราทำมาเจ็ดเดือนเนี่ยในการลงพื้นที่ไปเนี่ยนะครับ ของจริงครับไม่ใช่ของปลอมนะ
อืม
ดังนั้นวันนี้กล้าพูดได้เต็มปากนะ
อืม
แล้วแล้วก็เรื่องนี้ เดี๋ยวก็ไม่นานแล้ว
อืม
สั่งฟ้อง
สั่งฟ้อง
ประกันตัวสองผัวเมีย
อืม
หลักทรัพย์เดี๋ยวไม่เยอะนะแต่ถ้า เอฟ ซี คนไหนที่ยังหูตาไม่เปิดนะ
อืม ครับ
ก็รีบๆโอนหน่อย
อืม
เดี๋ยวนี้ ท่านเทพผมเนี่ย
ครับ
เขามีหน้าม้าเลยนะ
อืม
รับโอนเงินแทนนะ
โอ้อ้าวไหนเขาทำฟรีทำอะไรไม่ใช่
ไม่มีฟรีอะไรอะ
ทำไม เห็นก็ให้ให้สัมภาษณ์หลายครั้งนะ
โอ้ยฟรีอะไร
ไม่คิดเงิน
เขาให้หน้าม้ารับเงินแทน
ไม่คิดเงิน
เออหน้าม้ารับเงินแทนแล้วหน้าม้ายังขู่อีกนะ
อืม
เฮ้ย มึงยัง หัดพูดอะไร
อืม
เงียบเงียบบ้าง
อ๋อ
เออ
อืมข่มขู่ใครอ่ะ
ข่มขู่ผู้ต้องหา
อ๋อเหรออืม
เออถ้ายังพูดมากนะ
อืม
อะไรไทม์ไลน์อะไรผมผมเห็นในแชทที่ทะเลาะกันนะ
เหรออ๋อ
ไทม์ไลน์น่ะยังแก้ไม่ได้เลยนะอ่า
อืมเอ๊ะ
วันเวลาที่เกิดเหตุกัน
จ่ายจ่ายจ่ายเงินแล้วยังไป
ยังยังโดนข่มขู่อีก
เลยเอ้ยดีนะบริการเสริมอ่ะนะครับ
เออ มีบริการเสริมนะโดน
อืม
โดนเขาเรียกอะไรนะ
อืม
โดนตัวแทนของท่านเทพ
อืม
โพสต์ข่มขู่เลยนะ
ครับ
ถ้ายังไม่หุบปากเออระวังนะ
อืม อืมเอ๊ะแล้วต่อไปเนี่ยสองคนผัวเมียเรียบร้อยแล้วจะมีคนอื่นจะโดนจับไหมคดีพาผู้ต้องหาหลบหนีอะไรโดนไหม
เออ ก็อันนี้คือ ออกหมายเรียกอยู่แล้ว
เลือกนะ
นี่ออกหมายเรียกอีก
อืม
นะผมต้องบอกว่า หลายๆอย่างเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจไปนะผมบอกได้เลยว่า
ครับ อืม
ยังมีคดีตามมาอีกเยอะนะ
อื ม
คดีบุกรุกป่าสงวนนะ
อืม
นะ
ครับ
เขาเรียกอะไรสิทธิวัสลีนะ
อืม อืม
หายเงียบไปแล้ว
เอาไปไหนอ่ะ
ตอนนี้ก็ทะเลาะกันเรื่องเงินแล้ว
เออเห็นมีการโอนเงินคืนอะไรเลย
เออ โอนเงินคืนอะไรโอนครึ่งเดียว
เออเหรอ
โอนไม่เต็ม
รับสองต่ออะไร
รับสองต่อสองเด้ง
มันเป็นยังไงอ่ะ
ก็ไม่รู้สงสัยชอบเล่นป๊อกเด้งเปล่า
มัน ก็นั่นน่ะสิเออ
เออเลยชอบเด้ง
อืม
นะตอนนี้ก็เงียบไปแล้ว
ครับ
คือต้องบอกว่าความจริงก็คือความจริง
อืม
ของจริงเนี่ยก็คือของจริง
ครับ
ดังนั้นถ้าคุณเป็นของเทียมเนี่ย
อืม
มันพิสูจน์ไม่ยากหรอกอาจารย์ถึงเวลาไม่นานก็
ครับอืม อืม
ก็ความจริงก็ปรากฏหมด
มันก็โผล่มาอืม
เพราะอะไรไหมเพราะผลประโยชน์ล้วนๆคือ
อืมขัดกัน
เราไม่มีผลประโยชน์เราไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย
อืม ครับ
แต่เรานั่งดูด้วยความอะไรตลกขบขันว่าไอ้ห่ามันกัดกันเองแล้วอ่า
อืม อ๋อ อืม
และขนาดตอนนี้ทีมกฎหมายยังกัดกันเอง
อืม
แล้วมึงจะไปสู้กับใครได้
ทะเลาะกันเรื่องเดียวเรื่องอะไร
ทะเลาะเรื่องอะไรเรื่องเงิน
เหรอ
สุดท้ายได้เงินมากเงินน้อยอ่า
อืม
พอไหมค่าตัวตอนนี้โทษหนักแล้วนะประหารชีวิตแล้ว
ครับ อืม ตอนนี้ก็ลุ้นกันว่าจะประหารหรือไม่
อ่า อ่านี่แหละผมพูดให้ฟังว่าประเด็นตรงเนี้ย
อืม อืม
ถ้าเป็นผมนะ
ครับ
ทำร้ายร่างกายนักข่าวผมรับสารภาพ
อืม
บุกรุกป่าสงวนผมรับสารภาพ
ครับ
นะทุกอย่างผมรับสารภาพดีกว่า
อืม แล้วฆ่าฆ่าเด็กอ่ะ
ฆ่าเด็กมันไม่รับหร
เหรอทำไม
อก เพราะว่ามันบอกว่ามันเป็นสุภาพบุรุษอะไรวะ
อืม
มันไม่เคยทำ
อืม
มันเป็นคนบริสุทธิ์อ่ะให้มันว่าไป
เออ ครับ
แต่ผมยืนยันนะครับว่าทีมทนายเราเนี่ยหลังจากที่อัยการสั่งฟ้อง
อืม
ทีมทนายเราก็จะขอเป็นโจทก์ร่วมนะครับก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็ขอให้มั่นใจว่าคดีนี้
เออครับ อืม
นะครับ
ครับ
เอาผิดได้แน่นะเพราะหลักฐานเนี่ย
อืม อืม
นะครับ ยากที่จะหลุด
ครับ
เอางี้ว่ายากที่จะหลุดนะอ่ะ
อืม ครับ อ่ะเอาเรื่องกลับไป
ทีนี้มาเรื่องของผู้กำกับโจ้
เอออ่ะ
ผู้กำกับโจ้เนี่ยนะ
อืม
ผมยังยืนยันนะ
อืม
คือ ผมเนี่ยมีพยานสำคัญ
อืมอืม
ปากหนึ่ง
ครับ
นะว่า เป็นคนที่ได้รับได้รับคลิปคนแรกเลย
ครับ
จากพันตำรวจโทคลิปที่อาจารย์ว่าบอกว่าได้มานั่นแหละคลิปที่ท่านเทพผมเปิดเนี่ยนะ
อืม อืม ครับ
เนี่ย ผมมีพยานยืนยันเลยว่า ตำรวจนายเนี้ยระดับพันตำรวจโทเนี่ย
ครับ
ส่งมอบให้กับพยานของผมเนี่ย
อืม
คนแรกเลย
ครับ
แล้วก็พยานผมคนเนี้ย
อืม
จะ ส่งให้ผบตร
อ๋อ
เท่านั้น
อ๋อ
นะนะ
อืม
คนอื่นไม่ให้
อ๋อมีพยานหลักฐานชัดเจนนะ
อ่าแล้วก็เพียงแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เจอท่านผบตร
อืม
นะ เรามีหลักฐานหมดแหละการส่งการแชทการอะไรมีหมดทุกอย่าง
ครับ อืม ครบถ้วนนะ
ครบถ้วนโดยระดับพันตำรวจโท
ของเรานี่สามารถส่งให้พนักงานสอบสวนได้นะ
ได้เลยผมบอกให้เลย
ไม่แต่อีกคนนึงก็ให้ดูเฉพาะผู้สื่อข่าวนะ
ไอ้มันมันจริงหรือเปล่า
เพื่อนคุณเนี่ย
มันจริงหรือเปล่า
ฮะเขาบอกไม่ได้เดี๋ยวกลับไปฆ่าเคอปิดปากเขานะ
ผม ไม่มีแล้ว
คุณจะมีไปฆ่าปิดปากอะไรก็ป่ะ
คน คนที่ส่งให้จริงๆคือพันตำรวจโทนะ
หืม อืม
ผมเอาว่าผม
มีมีหลักฐานครบแล้ว
ผมมีหลักฐานหมดว่าเป็นพันตำรวจโท
แล้วก็กลัวตายไหมคนนั้น
ไม่กลัวตายโอ้ยไม่กลัวตาย
เหรอ อืม
แล้วผมบอกได้เลยนะครับว่า ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะ
อืม
คนที่ส่งต่อเนี่ยก็คือพันตำรวจเอกนะ
อืม ครับอืม
ผมยืนยันเหมือนเดิมพันตำรวจเอก
อืม
ข้อมูลผมค่อนข้างแน่นเปี้ย
ครับ
ไม่มีผิดพลาดระวังชัดเจน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ
อืม
ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนว่าเดี๋ยวนี้ตำรวจเนี่ยเขาเรียกอะไรนะสมัยก่อนอะไรตำรวจอะไรนะ
อืม
อะไรเรียกว่านั้นนับขวดอะไรนะ
อืม
อะไรสุภาษิตอะอะไร
เออเป็นเมียตำรวจ
อ่าเป็นตำรวจทำไม
อ่าเอาด้วยก่อนเป็นเมียทหารนอนนับขวดเป็นเมียตำรวจนอนนับแบงค์
อ่า อ่า
อ่า
ความฝัน
อืม
ที่พูดสุภาษิตเนี่ย
อืม
เป็นจริงนะ
จริงไหม
จริง
นอนนับแบงค์เหรอ
มีตำรวจคนหนึ่งยศพันตำรวจเอก
อืม อืม
เงินเดือนเท่ากับผู้กำกับโจ้เนี่ย
อืม
อาจารย์รู้ว่าผมสามารถตรวจสอบทรัพย์สินของเขาได้เนี่ย
เท่าไหร่ฮะ
มากกว่าสามร้อยล้าน
โอ้โหดีนะเป็นอาชีพนี้นะ
ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าคุณรวยมาจากไหน
อืม
หนึ่งคุณไม่ได้ทำธุรกิจ
ครับ
คุณรับราชการ
อื
นะ
ม
แล้วคุณเพิ่งแต่งงานได้ไม่ถึงปี
ครับ
คุณมีเงินเนี่ย
อืม
มากกว่าสามร้อยล้าน
โอ้โห
นะ แล้วนี้รวบรวมหลักฐานครบถ้วนแล้ว
ครับ อืม
นะ แล้วพี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า มหาเทพผมเนี่ย ไอ้ไอ้ท่านเทพผมเนี่ย
ครับ
มีทรัพย์สินเท่าไหร่
อืม
ร้อยล้าน
เหรอ
ท่านเทพผมอ่ะ
เหรอ
อืม
ร้อยล้าน
ร้อยล้าน
โอ้โหแล้วยังไงรับเสียภาษีอะ
ไม่เสียภาษีสักบาท
อืม
นั้นสัปดาห์หน้าก็
เออคุย
เชิญไปพบอธิบดีกรมสรรพากรด้วยนะ
อ๋ออาทิตย์ที่หน้าเตรียมไหม
เพราะว่า อาทิตย์หน้าผม จะยื่นเรื่องให้อธิบดีกรมสรรพากร
อืม
ตรวจสอบนะครับ
อืม
การรับอาการเขาเรียกอะไร การไม่จ่ายภาษีให้กับกรมสรรพากร
เออ มีรายได้พึงประเมิน
ของ ของ
ของใครอ่ะ
ผู้กำกับกับครอบครัว
อืม
แล้วก็ท่านเทพ
อืม
นะกับครอบครัว
มีเป็นร้อยล้านเนี่ย
ครับยื่นต่ออธิบดีกรมสรรพากรขอให้ตรวจสอบภาษีย้อนหลัง
อืมอืม
การไม่เสียภาษีนะครับแล้วก็แล้วก็มีการโกงภาษี
อืม เหรอ
นะโกงภาษีของของใครบางคน
จะไปวันไหนก็แจ้งผู้สื่อข่าวเขาด้วยนะ
แจ้งเลยครับ
เหรอ
วันจันทร์แน่นอนครับ
วันวันจันทร์ไหนอะ
วันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ
วันที่อะไรวะ
วันที่หกครับ
หก
นะสิบโมงครึ่งครับ
กันยาสิบโมงเช้าที่ไหน
ที่กรมสรรพากรครับ
กรมสรรพากร
แล้วก็วันอังคารครับวันที่เจ็ด
อืม อืม
จะไปยื่นปปชครับ
ครับ
ดำเนินคดีกับผู้กำกับรายนี้
อืม
ร่ำรวยผิดปกติครับ
เหรอ
ครับนะยืนยันนะครับว่าหกกับเจ็ดครับเราจัดคิวให้แล้วว่า
อืม ครับ
สรรพากรวันที่หกวัน
อ๋อ
ปปชวันที่เจ็ดครับร่ำรวยผิดปกตินะครับ
อืมโอ้มีเป็นร้อยล้านนะอาชีพนักกฎหมายป่ะ
เฉพาะใส่นาฬิกาเนี่ยมาโชว์เนี่ยนะ
อืมอืม
เรือนละสิบล้าน
โอ้โห
มีมากกว่าสิบเรือน
อืม
แหวนเพชร
อืม
บ้านหรูรถหรู
อืม
เรามีหลักฐานหมดแล้ว
ครับ
ผมบอกให้เลยว่าเรามีหลักฐานหมด
อืมครับ
นะ ผมไม่อยากจะเปิดให้ดู
มีมีทั้งข้าราชการและตำรวจเรือเนี่ย
ใช่ครับผมบอกให้เลยว่าโอ้โหไม่รู้
อ๋อ อืม
รวย รวยไม่รู้รวยจากไหน
ครับ
นะ
อืม
ผมไม่อยากเปิดดู
อืม
แล้วเนี่ยผมให้อาจารย์ดูนะ
อืม
ไปตั้งบริษัทนอมินีเนี่ย
อืม
เต็มไปหมดเลย
ครับ
อ่าเนี่ยแล้วผมบอกได้เลยว่า
อืม
คุณเหนื่อยนะ
อืม
อ่าคุณเหนื่อยนะ
ครับ
อ่าผมให้ดูสักสักเรือนไหม
อืม
ให้ดูสักเรือนไหม
อืม
อืมให้ดูสักเรือนนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ไม่ไม่มีของจริง
อืม
นะปิดยังไงดีวะ
อืมอย่าไปเปิดเลยมั้ง
อ่ะ
อืม
ให้ดูหน่อยก็ได้
อืม
อ่ะอ่ะให้ดูสักเรือนนึง
อืม
นะดูสักเรือนนึงเนี่ย
อืม อืม
นาฬิกาเนี่ย วันไหนลุงป้อม
อืม
อยากยืมมายืมนะคนนี้มีเยอะ
อืม
เรือนละสิบล้านอ่ะ
ครับ
อืมนะ
อืม
ผมบอกให้เลยว่ามีร้อยกว่าล้านเฉพาะนาฬิกา
อืม ครับ
ไม่รวมรถนะ
อืม
รถมีรถหรูหมด
ก็ก็ถ้าว่าวันจันทร์นี้ไปยื่นสองราย
สองราย
อ่า
นะคือคือผมเรียนพี่น้องประชาชนว่า
อืม
เราอยากทำความจริงให้ปรากฏ
ครับอืม
ไม่ใช่เฉพาะผู้กำกับโจ้ที่โดนนะ
อืมครับ
ผู้กำกับโจ้เนี่ยเขาโดนเรื่องรถหรูอะไรเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ผมอ่านฎีกาให้พี่น้องประชาชนฟัง
อืม
ที่คนบอกว่าตำรวจเนี่ย
ครับ
จะช่วยผู้กำกับโจ้นะ
อืม
เดี๋ยวผมอ่านฎีกาให้ให้ฟังสัก
ครับ
เรื่องนี้แหละเรื่องของผู้กำกับโจ้นะ
อืมอืม
อ่า
อืม อืม
แม้จำเลย
อืม
จะไม่ประสงค์ ต่อผลที่จะทำให้ผู้ตายถึงแก่ความตาย
อืม
คงเพียงแต่จะทรมานผู้ตายเท่านั้น
อืม
แต่การที่จำเลยใช้ถุงพลาสติกซึ่งไม่มีช่องอากาศครอบศีรษะผู้ตาย
อืม
นะครับ นะขออนุญาตถอดแว่นนะ
อืม
แล้วใช้เทปกาวพันรอบถุงบริเวณรอบลำคอผู้ตาย
อืม
มันก็เหมือนกับโจ้เอาถุงถุงมาพันคอนะ
ครับครับครับ อืม
จำเลยย่อมเล็งเห็นผลได้ว่าการกระทำดังกล่าวจะทำให้ผู้ตายขาดอากาศหายใจ
อืม อืม
และถึงแก่ความตายได้
อืม
จึงถือได้ว่า
อืม
จำเลยมีเจตนาฆ่าผู้ตายแล้วเป็นการกระทำจำเลยอ่าเมื่อการกระทำของจำเลยเป็นเหตุให้ผู้ตายถึงแก่ความตาย
ครับ อืม อืม
จำเลยจึงมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่น
อืม
นะ
ครับโดยเจตนา
โทษ โทษอ่าไปดูฎีกาได้นะครับฎีกาที่
อืม อืม
ห้าสามสามสอง
อืม
ทับสองห้าหกศูนย์
หก ครับ
ไปดูได้ซึ่งโทษประหารชีวิต
ครับ อืม
ดังนั้นที่ทุกคนบอกว่า
อืม
ตำรวจทำสำนวนอ่อนจะช่วยเหลือโจ้โดยเป็นไบโพล่า
อืม ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
นะครับผมบอกได้เลยว่าฎีกานี้
อืม
เคยมีคดีคุมถุง
อืม
ดำมาแล้ว
อืม
ซึ่งคือโทษประหารชีวิต
ครับอืม
นะผมบอกให้เลยว่า
อืม
ทุกอย่าง
อืม
นี่คือไม่มีทางที่โจ้จะรอดได้เลย
ครับ
แล้วก็หลักฐานก็คือคลิปวิดีโอ
ชัดเจนนะ
ชัดเจนนะอันนี้บอกได้เลย
อืม หรือวันนี้เอาแค่นี้
ยังเดี๋ยวนี้อีกเรื่องนึง
เดี๋ยวอีกเรื่องนะเพราะว่าเดี๋ยวผู้สื่อข่าวจะรอสัมภาษณ์อ่ะเอาเรื่องเอาเรื่องอ่ะ
อ่ะ เรื่องสรรพสามิต
อืมเอาอีกเรื่องนะอ่า
ฝ่าอธิบดีกรมสรรพสามิต
อืม
ในขณะนี้ลูกน้องท่านเนี่ยนะครับ
อืม
นะทำการเป็นชุดเฉพาะเก็บ
ครับ
นะไม่ใช่ชุดเฉพาะกิจ
อืมมันเป็นไงจะบอกเก็บ
ถือวิสาสิทธิ์ก็คือว่า
เก็บเข้าหลวงอ่ะ
ทำทีเนี่ยไปอ้างว่าติดต่อล่อซื้อ
อืม
นะก็ไปถึงก็ขอซื้อ
อืม
อ่ะซื้อเนี่ยนะ
คล้ายๆน้ำส้มอ่ะแถวรามอินทรา
อ่าใช่ซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
ก็เข้าไปอ้างว่าเนี่ย เขาผิดกฎหมาย
ครับ
ก็เข้าบ้านเขาเลยเข้าไปค้นบ้านเขา
อืม ครับ
ชั้นล่างชั้นบน
อืมห้องนอนห้องนอน
โดย อ่าเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่า
อืม
ไม่ได้จับคนที่ถูกล่อซื้อ
ครับ
ไปจับเอาว่าอ้างว่าเอาคนนี้ไปเป็นผู้ต้องหาแทน
อืม อืม
แล้วก็มีการเจรจาเรียกเงิน
อืม
สี่แสน
ครับ
อ่า นะไอ้ไอ้สามแสนเนี่ยสี่แสนสามแสน
ครับอืม
เขาก็ไม่ยอมจ่าย
เขาจะเอาเข้าหลวงป่ะ
ไม่รู้ดิเข้าหลวงไม่เข้าหลวงแล้วเข้ากระเป๋าไม่รู้แต่ว่า
เขามีใบเสร็จอะไรใช่ไหม
<laughs> ไม่มี
เหรอ
ทีนี้พอเขาไม่ยอมจ่าย
อืม
ก็ไปดำเนินคดีกับเขา
อืม
และล่าสุดเนี่ยบอกว่าถ้าจะต้องเสียภาษีเนี่ย
ครับ
สรรพสามิตต้องเสียสี่แสนย้อนหลัง
ย้อนหลัง อืม
นะผมก็บอกว่าสู้ไปน้องเดี๋ยวพี่เป็นเอาทีมทนายไปสู้ให้
อืม ครับ
นะผิดว่าไปตามผิดผิดก็จ่ายค่าปรับเข้าหลวง
ครับ อืม
อ่าดีกว่าเข้ากระเป๋า
ครับ
ก็ฝากถึงท่านอธิบดีกรมสรรพสามิตนะ
อืม
ว่า ช่วยเตือนลูกน้องท่านด้วยว่าวันนี้เนี่ยท่านปล่อยให้มาเดินสายเนี่ยเป็นชุดเฉพาะเก็บเนี่ยระวังจะโดนผมล่อซื้อจับสดอีกนะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าถูกจับสดเนี่ย
อืม
รับรองว่าสะเทือนถึงกรมสรรพสามิตนะ
เหมือนที่จังหวัดนนท์
อ่าเหมือนที่จังหวัดนนท์ล่อมาแล้วนะ
อืม
ก็ต้องเตือนให้ทราบนะวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่มาเปิดเผยในวันนี้หลายๆเรื่องนะครับเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน
ครับ
นะหวังว่าอาทิตย์หน้าพี่น้องประชาชนก็ดู
อืม อืม
นะครับว่า จะเป็นยังไงนะผมยืนยันนะครับว่า
ครับ อืม
ทุกเรื่องที่เรานำมาเปิดเผยวันนี้เพื่อประโยชน์สาธารณะเพื่อประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนรับรู้
ครับ อืม
แล้วก็ทุกๆเรื่องทุกราวก็ขอขอบคุณอาจารย์ด้วยที่
ครับอืม
ที่ให้มาเปิดเผยในวันนี้
ครับครับ
นะครับก็สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
อืม ครับครับอืม อืมไป
ต้องฟังเสียง